เรื่องที่สองครับมีการหารือกันถึงการเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดปทุมธานีทางเลือกตั้งสส เขตห้านะครับ ซึ่งปรากฏว่าทางพรรคเพื่อไทยเองนะครับก็มีการแพ้พรรคประชาธิปัตย์ซึ่งอันนี้ทางสมาชิกก็ได้มีการวิเคราะห์ถึงผลแพ้ชนะ ว่ามีผลคะแนนเสียงต่างกัน คือทางสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยคุณเกียรติศักดิ์ส่องแสงเนี่ยได้ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด คะแนน และสมาชิกของพรรคเพื่อไทยเนี่ย คุณสมชายรังสีวัฒนศักดิ์เนี่ยได้ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบเก้า คะแนน ซึ่งคะแนนเนี่ยก็มีความห่างกันอยู่ สามพัน คะแนนซึ่งวิเคราะห์แล้วว่าคะแนนของพรรคไม่ได้ตกต่ำคะแนนของรัฐบาลก็ไม่ได้ลดลงนะครับเหมือนกับการที่ทางฝ่ายค้านหรือ เอ่อ ส่วนอื่นๆวิพากษ์วิจารณ์นะครับเพราะว่าเราไปดูผลคะแนน ของการเลือกตั้งเมื่อสามกรกฎาคม ปีห้าสี่ ปรากฏว่าคะแนนของ ร้อยตรีสุเมธฤทธาคณีเนี่ยได้ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยยี่สิบสี่ คุณเกียรติศักดิ์ส่องแสงประชาธิปัตย์ที่ได้ชนะครั้งนี้ก็ได้ สามหมื่นสี่พัน นะครับก็ สามหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบเอ็ด คะแนน คือคะแนนเนี่ยจริงๆแล้วทางพรรคประชาธิปัตย์เองลดลงกว่าเดิมนะครับ ถึง เจ็ดพัน กว่าคะแนน อันนี้คือเรามองว่าปรากฏการณ์จากที่ประชาชนเนี่ยอาจจะมาใช้สิทธิ์น้อย เพราะใช้สิทธิ์แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และอาจจะเบื่อการเลือกตั้ง และก็เป็นสิ่งที่สมาชิกก็มีความกังวลว่าถ้าเกิดสส ที่เป็นผู้แทนราษฎรได้รับการเลือกตั้งมาแล้วไปลาออกลักษณะอย่างนี้อีก ทางพรรคจะมีมาตรการอย่างไร ซึ่งทางพรรคเองก็ได้ประชุมหารือกันว่าควรจะต้องมีการทบทวน ซึ่งกรณีของ ทาง คุณสุเมธ ซึ่งเป็นสสของพรรคเพื่อไทยนะครับ ลาออกไปลงนายกอบจนั้นที่จริงแล้วทางพรรคก็ได้มีการ ให้ทบทวนมีการยับยั้งแล้วแต่ปรากฏว่าทางผู้สมัครของเราเองทางสสเองเนี่ยที่ไปลงนายกอบจก็ใช้สิทธิ์นะครับในทางกฎหมายว่าตัวเองมีสิทธิ์ที่สามารถจะไปลงได้เพื่อทำประโยชน์กับพี่น้องประชาชนซึ่งอันนี้เราก็เคารพแต่ใน การพิจารณาต่อไปเนี่ย มาตรการของพรรค ถ้าสสเนี่ย เมื่อเป็นได้รับเลือกจากประชาชนแล้วนะครับแล้วลาออกไปลงลักษณะการเลือกตั้งท้องถิ่นอย่างนี้อีก พรรคก็จะไม่ให้ลาออกแล้วจะไม่ส่งลงสมัครเลือกตั้งอีกอันนี้คือสิ่งที่จะต้องเป็นการทบทวนเพราะลักษณะพอไปลงแล้วมันเกิดความเสียหายกับประชาชนเองต้องมาลงมาลงใช้สิทธิ์นะครับแล้วก็ที่สำคัญมันก็จะส่งผลกับพกับส่งผลกับภาพรวมของพรรคนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องเป็นกรณีศึกษานะครับซึ่งเราเองก็เชื่อว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเองหรือสมาชิกพรรคเองก็มีสิทธิ์ตามกฎหมาย ตามรัฐธรรมนูญนะครับที่สามารถจะ สมัครมาหรือจะลาออกก็ได้แต่จริงพรรคเองก็มีกฎระเบียบซึ่งอันนี้ก็จะเป็นบทเรียนที่จะเป็นกระจกที่จะสะท้อนในการทำหน้าที่นะครับเพราะไม่อย่างนั้นเวลาลาออกไปเนี่ยก็เกิดผลเสียทำให้ประชาชนเองเนี่ยรู้สึกว่าเป็นสสแค่แปดเดือน เพิ่งเลือกไปใหม่ก็มาลงอีกเนี่ยทำให้มีการเลือกตั้งใหม่ทำให้ประชาชนเองรู้สึกนะครับไม่สบายใจแล้วเกิด ทำให้ไม่มาลงคะแนนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้อง เอ่อเป็นการปรับปรุงการดำเนินการของพรรค รวมถึง เรื่องต่อมาครับ เป็นเรื่อง ของกรณีที่จะมีการประชุมร่วมรัฐสภา ในการพิจารณา เรื่องรัฐธรรมนูญนะครับในการแก้ไขวาระสองเนี่ย ซึ่ง ทางที่ประชุมก็ได้มีการ วาง หลักเกณฑ์นะครับในการอภิปรายและขอให้สมาชิกของพรรคเนี่ยอยู่เป็นองค์ประชุม และสมาชิกพรรคร่วมรัฐบาลขอให้วิปไปประสานให้อยู่เป็นองค์ประชุมเพราะเชื่อว่าการแปรยติของฝ่ายค้านรวมทั้งสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยก็ถือว่าเขามีสิทธิ์ในการที่จะแปรยติอาจจะมีการประชุมที่ยืดเยื้อ นะครับก็ขอให้ มีความอดทนเพราะถือว่าลักษณะของการที่จะต้อง ทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชนเนี่ยเราต้องมีความอดทนแล้วก็ให้ประชาชนได้เห็นถึงข้อดีข้อเสียนะครับรวมทั้งข้อเสนอแนะของทุกฝ่ายเพื่อให้เกิดให้เห็นว่าการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยทางพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลเองไม่ได้การเร่งรัด หรือรวบรัดหรือจะมัดมือชกและจะให้จบเกมในการแก้รัฐธรรมนูญซึ่งเรามองว่าการแก้รัฐธรรมนูญเป็นประโยชน์สูงสุดต่อ ประชาชนเป็นการวางกติกาและวาง ปรับ โครงสร้างของประเทศใหม่ นะครับเพื่อเดินไปข้างหน้าให้เป็น ภายใต้ระบบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์นะครับเพื่อให้ประชาชนมีสิทธิ์มีเสียงแล้วก็มีลักษณะ การนำเสนอรัฐธรรมนูญที่เป็นที่ต้องการของประชาชน โดยประชาชนและก็เพื่อประชาชนอย่างแท้จริงนะครับนี่คือสิ่งที่มีการประชุมพรรคในวันนี้